ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพลอง จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการด้านการเป็นผู้ประกอบการให้แก่นักเรียนนักศึกษา บริหารงานโดย นายชัชวาลวงศ์ใหม่ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพลอง นายมนชัยชุ่มเย็น รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสุจิตราคูหา หัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และคณะกรรมการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพลอง ผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพลอง ตามแนวปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจหิมดอยคาเฟ่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราดาวสุข เป็นตัวแทนของผู้ดำเนินงานธุรกิจฮิมดอยคาเฟ่ค่ะ เป็นธุรกิจต่อยอดจากธุรกิจเดิม กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ทางธุรกิจของเรานะคะ ก็จะใช้เมล็ดกาแฟของทางธุรกิจแมชชีนคอฟฟี่ ราคาขายเริ่มต้นกาแฟร้อน ยี่สิบห้า บาทค่ะ กาแฟเย็น สามสิบห้า บาท โปรโมชั่นทางร้านนะคะ ซื้อครบ สิบ แก้วรับฟรีไปเลยค่ะ หนึ่ง แก้ว ถ้าสนใจติดต่อทางเพจ Facebook ฮิมดอยคาเฟ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอง ธุรกิจหิมดอยก๊อปปี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัณฑิลา ฟองแพร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยพร เปียงคำ พวกเราเป็นตัวแทนของร้านฮิมดอยก๊อฟฟี่
ธุรกิจของเราให้บริการทางด้านถ่ายถ่ายเอกสาร ปริ้นงาน และทางด้านหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ทางร้านของเรามีอุปกรณ์การเรียนจำหน่ายค่ะ
ธุรกิจของเราตั้งอยู่อาคารพาณิชยกรรมชั้นที่หนึ่ง
ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นและให้ส่วนลดสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของร้านเราค่ะ
และยังมีของที่ระลึกมอบให้ผู้ที่มาใช้บริการตั้งแต่สิบครั้งขึ้นไปด้วยค่ะ
สาม ธุรกิจน้ำดื่มวิทยาลัยการอาชีพลอง
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากธุรกิจน้ำดื่มวิทยาลัยการอาชีพลองค่ะ เราได้ต่อยอดจากธุรกิจเดิมค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมี สอง ขนาดด้วยกัน หนึ่ง ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แพ็คละ สี่สิบสอง บาท สอง ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แพ็คละ สามสิบสอง บาท โปรโมชั่นของเรานะคะ คือถ้าซื้อ สิบ แพ็คขึ้นไปในในขนาด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะเหลือแพ็คละ สามสิบเก้า บาท สอง ถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขึ้นไปจะเหลือแพ็คละ สามสิบ บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่ ธุรกิจปกแดงออโต้คาร์เซอร์วิส
สวัสดีครับ ผมนายอนุวิทย์ จำลองกาศ แผนกช่างยนต์ ธุรกิจของผม ปกแดงออโต้คาร์เซอร์วิส รับบริการล้างรถ จักรยานยนต์ รถยนต์ และดูดฝุ่น และซ่อมเซอร์วิสทั่วไป ในส่วนของรายละเอียดค่าค่าบริการ หนึ่ง รถจักรยานยนต์ คันละ สามสิบ บาท สอง รถเก๋ง คันละ หนึ่งร้อย บาท สาม รถกระบะ คันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ส่วนงานซ่อมทั่วไปราคาตามเนื้องานนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หรือจะติดต่อได้ที่แผนกช่างยนต์โดยตรงนะครับ
ห้า ธุรกิจยำหมี่ยำ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอรดาใจบุญ
และดิฉันนางสาวธิดารัตน์นันลูนค่ะ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจใหม่ของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยการอาชีพลอง ประเภทสินค้าของเราจะเป็นอาหารประเภทยำและอาหารทานเล่นค่ะ
ที่มาของการจัดตั้งธุรกิจนี้ขึ้น เนื่องจากวิทยาลัยของเรายังไม่มีร้านยำมาก่อน และผู้บริโภคส่วนมากนิยมรับประทานอาหารที่สะดวก สะอาด และมีรสชาติอร่อย อีกทั้งราคายังไม่แพง เข้าถึงได้ง่าย วิทยาลัยของเราจึงได้จัดตั้งธุรกิจนี้ขึ้นค่ะ
โดยเมนูของทางร้านเรามีดังนี้ค่ะ อาหารประเภทอาหารทานเล่นเช่น เฟรนช์ฟราย ไส้กรอกค่ะ
หก ธุรกิจ มัชชีน คอฟฟี่
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนธุรกิจ Machine Coffee ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจใหม่ ในโครงการศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยการอาชีพลอง
นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ บรรจุห้าร้อยกรัม ราคาถุงละสองร้อยห้าสิบบาท
สนใจติดต่อเพจ Machine Coffee ครับ
จากผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพลอง ที่ได้มุ่งมั่น ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาขีดความสามารถของนักเรียน นักศึกษา ให้มีความพร้อม เพื่อก้าวเข้าสู่การประกอบอาชีพของตนเองในอนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป